ความเร็วก็จะ ไม่เกินนะครับ 120 121 บวกลบนะครับ ประมาณนี้เนาะสวัสดีครับ อยู่กับร้าน STRIKER SHOP ผมวันนี้จะมารีวิวสคริปต์ใหม่นะครับ เป็นสคริปต์จำกัดความเร็วรถนะครับผมซึ่งเราสามารถจำกัดได้ทั้งรถตัวเกม แล้วก็รถ mod ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตามหน้า config เราสามารถกำหนดความเร็วของรถเป็นคลาสหมวดหมู่ได้นะครับผมก็คือเราสามารถกำหนดเป็นคลาสก่อน แต่ถ้าเกิดเราสามารถกำหนดรายคันทีละคันก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ส่วนรายคันนะครับ เดี๋ยวจะทดลองคันแรกเลยแล้วกันเป็นรถ T20 นะครับ คันนี้ความเร็วอยู่ที่ 120 นะครับ ที่ผม limit ไว้เนาะ นี่ความเร็วก็จะ ไม่เกินนะครับ 120 121 บวกลบนะครับ ประมาณนี้เนาะ มันก็จะตันเลยนะครับ แล้วก็สคริปต์ทำงานไม่หนักนะครับทำงาน 0.00 เลย ไม่กินสเปคแน่นอนนะครับ ไม่กระตุกไม่ lag แน่นอนนะครับ นี่ความเร็วก็จะบวกลบประมาณนี้ นะฮะขึ้นเนินลงเนินนิดหน่อยนะครับ แล้วพอ อยู่พื้นเรียบก็จะอยู่ประมาณ 120 121 ประมาณนี้เนาะต่อมานะครับเราสามารถกำหนดไอเทมได้นะครับ
มันก็จะ
เดี๋ยวผมจะเสกไอเทมเข้าตัวนะครับ ตั้งไอเทมเป็นทองแดงนะครับ จะวิ่งสูงสุด 150 นะครับ ทางตรงหรือว่าทางถนนนี่แหละ ได้เกิน 120 นี่ 150 แล้วนะครับ <coughs> จากตอนแรกถ้าเราไม่มีไอเทมมันก็จะเป็น 120 นะครับ แบบนี้เนาะ ประมาณนี้เลย ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ เราสามารถกำหนดอาชีพได้นะครับ อย่างเช่น ตอนนี้ตั้งตำรวจสามารถวิ่งได้ 180 นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดู รถคันเดียวกันนะครับ เป็น T20 คันเดียวกัน ถ้าเป็นตำรวจปุ๊บ จะสามารถวิ่งได้ถึง 180 นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะ เมื่อกี้เราลองตัวเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรถ mod กันบ้างนะครับ อันนี้เป็นรถ mod นะครับ เป็นรถBYD นะครับ ผมตั้ง limit ไว้ 50 นะครับ เป็นโมเดลของ mod นะ add-on นี่เห็นไหม ความเร็วก็อยู่ที่ 50 ไม่ขึ้นไม่ลงแล้วนะฮะ แล้วก็จะบวกลบประมาณ 1 ประมาณ 2 นะครับ ขึ้นเนินลงเนิน แต่ว่าอยู่บนทางเรียบก็ 50 ยาวๆเลย ประมาณนี้นะทุกคน นี่ สนใจสั่งซื้อสแกน QR code บนหน้าจอนี้หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณครับ